ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ หลังจากนิเคอิหยุดไป 1 วันนะครับ นิเคอิเมื่อวันจันทร์เด่น เช้าเจาะครับบ่ายเด่นตัวรองมานะครับ ฝันผิดเจาะไม่เข้านะครับ วันนี้มาลุ้นกันต่อครับ วันนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะครับ เลขหายเช้า 5 นะครับเลขหายเช้า 5 หายบ่าย 4 นะครับ เช้าหาย 5 บ่ายหาย 4 ครับสำหรับคนชอบตามเลขเหลือนะครับ เช้านี้เปิด 011 ลบ 92 ครับลบ 92 นิเคอิวันนี้ เด่น 1 ครับเด่น 1 ขาวิ่งบนรูดล่างจัด 1 นะครับขาวิ่งบนรูดล่างจัด 1 ครับ เจาะครับ 01 21 31 41 61 แล้วก็ 91 ครับ เบิ้ล 66 ไว้ 1 หางครับ ใครคิดว่าเยอะตามท่านอื่นนะครับ หลักร้อยใส่ 6 ครับ เพราะตัวรองผมใส่ ตัวรองผมได้ 6 ไง ตัวรองผมได้ 6 และผมคิดว่าโอกาสที่จะเบิ้ลตามดาวเป็นไปได้ก็เลย ติด 66 นะครับ ติด 66 ไว้ ถ้าชอบส่วนตัวชอบ เดี๋ยวผมดูตารางแป๊บนะครับ ชอบ 31 31แล้วเรามาจับคู่เอานะครับ ชอบ 31 ท่านก็ไปจับคู่เอานะ ชอบ 31 แล้วก็ 9112 ชอบอยู่2คู่นะครับชอบอยู่ 3 คู่นะท่านลอง ชอบอยู่ 3 โตนะครับ <laughs> ท่านลองไปจับคู่เอานะครับ 31 9112 9112 มันคู่กันไง 01 ก็ชอบ 01 ก็ชอบ <laughs> สรุปไอ้ที่วางมาชอบหมดครับเนาะไอ้ที่วางมาชอบหมดแล้วกัน <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ นี่คืออีเช้าประมาณนี้ และตอนนี้หุ้นเดี๋ยวดูผมดูหุ้น มัน ไม่น่าไปบวกแล้ว น่าจะอยู่ลบนี่เนี่ยคงไม่ไปบวกแล้ว ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ลองพิจารณาดูเนาะเล่นอย่าง ระมัดระวังแล้วกันครับ เล่นอย่างระมัดระวังแล้วกัน ก็ยังไงเมื่อวางแล้วก็ขอให้เด้งนะครับ ขอให้เด้ง อย่าลืมนะครับ เช้า เหลือ ก็คือเลขหายอ่ะ เช้าหาย 5 บ่าย 4นะครับ หายมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ พิกัดไม่ระบุนะว่าบนหรือล่าง แต่สรุปแล้วมันคือหายสำหรับคนชอบตามได้นะครับสำหรับกรณีเลขหายแต่ท่านตามท่านต้องมีทุนในการตามด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ตะบี้ตะบันตามอย่างเดียว ดูแนวทางแนวเลขมาด้วยนะครับ วันนี้ขอให้หนึ่งมานะครับ ขอให้หนึ่งมา ท่านใดตามก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ ทุกอย่างเป็นแนวทางนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าในคลิป ในแต่ละคลิปมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ก็ขอให้รวยตั้งแต่เช้านะครับเดี๋ยวเรามาเจอกัน จีนเช้าฮั่งเส็งเช้าวันนี้หุ้นเปิดครบนะครับหุ้นเปิดครบ รัสเซียกลับมาเปิดทำการเป็นปกติแล้ว ขอให้รวยนิเคอิครับ จากช่องอาร์ตนิเคอิครับ